สวัสดีครับพบกันกับช่อง PPS Driver นะครับผม ผม แอดนัทครับกับ เอ็นคุงครับผมสวัสดีเอ็นคุง
ครับ สวัสดีครับ
เอ็นคุงครับผมสวัสดีเอ็น
ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินได้ยินเสียงออกชัดเจนโอเคเพื่อน เฮ้ยหลังจาก stream กันมาตั้งหลายวันวันนี้เริ่มจะ รู้สึกจริงจังขึ้นมานิดนึงแล้ว
รีบๆพูดให้แบตกูจะหมด
เฮ้ย นายจะรีบไปไหนล่ะเพื่อน
ไม่ได้เช สายชาร์จกูอยู่ห้องกูไม่ได้อยู่ห้องแล้วกูอยู่ห้องไอ้นัท
อ๋อ
อืม
เฮ้ยมึงอย่าเอ่ยชื่อเพื่อนมั่วตัวเดี๋ยว ดังขึ้นมาไม่รู้ตัวนะมึง
อืม
เออโอเคเพื่อน
เนี่ย
เป็นไงบ้างวันนี้เหนื่อยไหม ได้อยู่ไหม
ก็ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่งานไม่เยอะ
อ่า
ชิวๆนั่งเล่นหมดวัน
เฮ้ย งานดีขนาดนี้กูต้องไปด้วยแล้วล่ะนี่
บอกแล้วอย่าลาออกให้มาเป็นลูกน้องกูเนี่ยเป็นไงล่ะกู
เฮ้ย ขิงใส่
ขิงใส่เลย
<laughs> แน่นอนจริงๆ
เฮ้ ย อืม
โอเคอ้าวเพื่อนวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนังเนาะโอเคปะโอเค
โอเค
ได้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 
อืม
เอ้ย หนังที่เราจะคุยกันนะครับวันนี้ครับ เอามึงดูหน้าจอใน Discord อยู่ใช่ไหมเนี่ย
เออกูเห็นอยู่
<laughs> เอามึงเห็นรูปใช่ไหมเนี่ย เราคุยกันเรื่องนี้แหละ
อืม
โอเค วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง
อ่า
Godzilla นะครับผมล่าสุดจะเป็น Godzilla vs Kong นะครับผม กูจะเท้าความให้มึงฟังสั้นๆก่อนเลยนะเพื่อน ภาคแรกนี่เนาะภาคแรกจะเป็น
อืม
Godzilla ปี 2014 ก็คือ Godzilla ปรากฏตัวแข็งแกร่งจบโอเคไปต่อภาค 2 <laughs> ไวไปไหมเพื่อน
หางเอ้ย กูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เออใจ
อืม
มันมีแค่นั้นแหละมันจะบอกว่า มันจะโยงไปทางนี้เว้ยมันจะโยงไปทางไอ้ประวัติศาสตร์โลกนิดนึงเหมือนมันหยิบมาอิงเฉยๆอ่ะจริงๆไม่มี อะไรเลยเกี่ยวกันสักอย่างก็อาจจะไม่มีด้วยซ้ำ ก็คือมันจะโยงว่าไอ้ การทดลองระเบิดปรมาณูที่ เกาะบิกินี่อะเนาะ มันบอกว่าไอ้สิ่งเนี่ยไม่ได้ว่าทดลองมาเพื่อฆ่ามนุษย์ด้วยกัน
อืม
แต่ว่าฉันทำมาเพื่อฆ่าก็อดซิลล่าไงล่ะนี่มันโยงอันนี้เข้ามาหา ก็คือว่าไอสัตว์เนี่ยมันเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ว่า มันอยู่มาตั้งนานแล้วนะแต่แม่งก็ไม่ตายห่าสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลย เอามันมา เกี่ยวเนื่องกับหนังด้วยเลย ก็มีอยู่ประมาณนั้นแล้วก็พอดีทีนี้ เนื้อเรื่องมันก็จะประมาณว่าโลกเราอะที่ญี่ปุ่นมันเกิดก่อนก็คือโรงไฟฟ้าปรมาณูก็มีสัตว์อีกตัวนึงอะชื่อมุโตอันนี้มึงจำก็ได้นะไม่จำก็แล้วแต่มึง ไอ้มุโตเนี่ยจะไปโผล่ในภาคที่3ด้วย ไอ้มุโตตัวเนี้ยมันเป็นตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่ พอคนแม่ใหญ่เลยนั่นแหละ มันจะมีตัวผู้ตัวเมียมันไปทำลายที่ญี่ปุ่นแล้วก็สูบไอ้ ระเบิดปรมาณูนี่แหละ แล้วทีนี้ก็อดซิลล่ามันเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่พบเห็นความผิดปกติพวกเนี้ยมันก็ออกขึ้นมาสู่พื้นโลกเพื่อมาปราบมูโต
อืม
โลกก็ชิบหายวายป่วงเหมือนภาพที่ขึ้นในไลฟ์ตอนเนี้ย เออนั่นแหละพี่ก๊อตของเราก็มาด้วยความหุ่นหมีเลย
อ่า
เหมือนกูเลยอะเออเดินทุ่มๆมาเลย เดินท่อมแอนละโพละไนเลยแหละ <laughs> ไม่เกี่ยวเลยเมืองไทย
อืม
เออ มันก็มาสู้กันที่เนี้ยก็ปราบไอ้ตัวนี้ลงได้ เนี่ยภาคแรกก็มีอยู่แค่นั้นแหละเพื่อน ก็อดซิลล่าปรากฏตัวแข็งแกร่ง
อืม
จบ พอขึ้นภาค2ปุ๊บก็มีไอ้องค์กรโมนาร์กนี่คือองค์กรที่ติดตามเรื่องก็อดซิลล่ามาช้านานแล้วใช่ไหมล่ะ มันก็ มารวบรวมข้อมูลพวกนี้ภาค2มันจะเป็นชื่อภาคGodzilla The King of Monster ใช่ไหม ทีนี้
อืม
ไอ้ ภาค2เนี่ยมันก็จะ เขาเรียกว่าไงดีวะ กูเรียบเรียงคำพูดไม่ค่อยถูก มันก็จะเอา ไอ้พวกสัตว์ดึกดำบรรพ์พวกเนี้ยมันเกิด มันจะมีครอบครัวหนึ่งเว้ยเอาเรื่องของมนุษย์นี่เยอะชิบหายเลยภาค2บางคนก็เกลียดเลยนะ ก็คือ มันจะมีครอบครัวหนึ่งเว้ย เขาเรียกว่าไงดีวะ มา ทำ เขาได้รับผลกระทบในภาคแรกคือลูกเขาตายคนหนึ่งเขามีลูก2คนเหลือแต่ลูกสาวทีนี้ เขาก็เลยสร้างเครื่องมือหนึ่งขึ้นมาน่ะเป็นเครื่องมือชื่ออะไรสักอย่างเนี่ยกูก็จำไม่ได้แล้วล่ะ สร้างเครื่องมือตัวนี้ขึ้นมามันจะเป็น ลักษณะแบบ เอาไว้แบบต่อกรกับ เนี่ยพวกเนี้ย นี่คือโปสเตอร์ภาค2จะเป็นอย่างนี้ เห็นอยู่ใช่ไหมเพื่อน
อืม อืม
นี่สมญานาม King of Monster นี่ ก็คือสร้างเครื่องมือมาเกี่ยวกับเสียงพวกสัตว์พวกนี้แหละเพื่อควบคุมให้มันเชื่องให้มันลดความดุร้ายหรือไม่ก็ให้มันดุร้ายด้วยในตัวเป็นเครื่องมือเป็นดาบสองคมแล้วทีนี้ก็มี ไอ้องค์กร ชั่วร้ายคนหนึ่งอะ อยากจะได้สัตว์พวกนี้ไปครอบครองไว้แบบ อ้างด้วยความชอบธรรมว่าเพื่อป้องกันไอสัตว์พวกนี้ไม่ให้มัน ออกมาอาละวาดเพ่นพ่านอะไรอย่างเงี้ยนะแต่จริงๆแล้วก็อาจจะเอาไปใช้เป็นอาวุธอะไรอย่างนั้นไง ก็มีอยู่ประมาณนั้นนะก็มาไล่ล่ากันจับเครื่องมือนี้กันแล้วก็ไปปลุกไอ้สัตว์ประหลาดคู่อริ ดั้งเดิมของก็อดซิลล่าขึ้นมาตัวหนึ่งชื่อคิงคิโดล่าคิงคิโดล่าจะเป็นมังกรสามหัวไว้เพื่อน คิงคิโดล่ามันจะเป็นมังกรสามหัว ใครนึกภาพไม่ออกนะครับ ผมจะพยายาม search ให้ คิง คิโดล่าไหนวะ King Kitchen ไม่เกี่ยวเว้ย เออนี่ King Ghidorah เออ นี่ ประมาณนี้ พอจะนึกภาพออกเนาะ เออมันจะเป็นมังกรสามหัว
อืม
<coughs> เป็นศัตรูคู่อริกับก็อดซิลล่านั่นแหละ ตั้งแต่อดีตการที่เขาเขียนไว้ในถ้ำอ่ะ ก็คือตัวเนี้ยแล้วมนุษย์ก็เสือกหวังดี อยากช่วยก็อดซิลล่าด้วยการฆ่าแม่งทั้งคู่เลยระหว่างที่ไอ้ตัวเนี้ยไอ้สามหัวเนี่ยไปปลุกปั้มกับพี่ก๊อตกลางทะเลมนุษย์เราก็ยิงระเบิดไอ้มันเป็นระเบิดสลาย อะไรวะ มันเป็นระเบิดสลายไอ้อากาศหายใจออกซิเจนน่ะให้หมดไปในพื้นที่เลยทันทีทันใดน่ะฉับพลันเฉียบพลัน ที่ไหนได้ไอ้ตัวเนี้ยแม่งไม่ตายเพราะเขาอ้างว่ามันมาจากนอกโลกแล้วเขาไปขุดมันอยู่ในน้ำแข็ง มันไม่ตายแต่พี่ก๊อตน่ะบาดเจ็บสาหัสทีนี้ไอ้นักวิทยาศาสตร์คนนึงอ่ะมันด้วยความที่ว่าต้องการอยากจะช่วยอ่ะ
อืม
พี่ก๊อตน่ะก็เลยไป ดำน้ำทะเลลึกลงไปใกล้กับไอ้ อะไรเวิลด์สักอย่างนี่แหละซึ่งเป็นที่อยู่ของก็อดซิลล่าก็อดซิลล่าก็ไปนอนพะงาบพะงาบอยู่ โอ้มึงคิดดูไอ้ เรือดำน้ำที่เข้าไปอ่ะสามารถทนแรงกดอากาศในน้ำได้ตั้งไม่รู้กี่ตันต่อกี่ตัน พอไปถึงปรากฏว่า เรือเสียค่ะ เสียแล้วมึงรู้ไหมทำไงเอาเรือดำน้ำเล็กออก
อืม
เพื่อ <laughs> เอาเรือดำน้ำเล็กออกเพื่อจะ ให้ตัวเองอ่ะ ดำน้ำเอาระเบิดนิวเคลียร์ ไปบอมใกล้ๆก็อดซิลล่าให้ก็อดซิลล่ามันมีพลัง มึงก็คิดดูเหมือนมึงนั่งอยู่มึงมีรีโมทอยู่อะเครื่องไม้เครื่องมือมึงไฮเทคขนาดนั้นอะแต่มึงเสือกยังเดินไปกดหน้าทีวีเพื่อเปลี่ยนช่องอะ อารมณ์นั้นเลย
อืม
<laughs> ประมาณว่าไอ้ตานี่แม่งมึงหมดบททุย <laughs> ขอโทษมึงหมดบทแล้วมึงต้องตายอย่างนั้นเลย ทีนี้ก็ ชุบชีวิตก๊อตขึ้นมาก๊อตจะเป็นอยู่ในสภาพ burning เลยทีนี้ burning ก็คือว่าเหมือนก๊อตพลังมันโดนนิวเคลียร์เต็มๆใช่ไหมล่ะพลังมันก็จะเต็มสูบทีนี้ตัวมันก็จะเป็นสีแดง เหนื่อยเว้ยหายใจไม่ทัน ตัวมันจะเป็นสีแดง พอตัวมันเป็นสีแดงปุ๊บพลังนี่พลังมันก็จะปะทุตลอดเวลาในร่างกาย พ่น ลำแสงที่มันพ่นมันมีชื่อนะมึงไม่ใช่ลำแสงโง่ๆมันคือ อะไร Atomic Blaze Atomic Blaze นี่คือ รังสีนิวเคลียร์ที่ออกมาจากปากก็อดซิลล่าเพราะก็อดซิลล่าเป็นสัตว์นิวเคลียร์ใช่ไหมล่ะ ก็สู้กับคิงคิโดล่าปราบลงได้
อืม
ไอ้ครอบครัวนั้นก็ แม่ตอนแรกไปอยู่กับองค์กรชั่วร้ายก็กลับมาดีแล้วก็กับพ่อ แล้วก็อีน้อง ตัวเด่นในภาค2เนี่ยไปได้ไปต่อภาค3ก็คืออีเด็กผู้หญิงคนนั้นแหละ เด็กผู้หญิงน้องเด็ก VIP คนนั้นแหละ
อืม
ภาค2ก็ไอสัตว์น้อยใหญ่ที่ถูกปลุกขึ้นมาจากไอเครื่องมือนั้นก็ มาซูฮกให้กับ พี่ก๊อตหมี แค่นั้นแหละจบภาคสอง หลักใหญ่ใจความมันมีแค่นั้นพอขึ้นภาคสามก็อ่ะอย่างที่มึงไปดูล่าสุดนี่แหละ เนื้อเรื่องต่อจากภาคสอง ไม่นานเท่าไหร่นั่นแหละ มึงชอบเอา เอาละครับ อ่ะเข้าเนื้อเรื่องภาคล่าสุดละ มึงประทับใจตรงไหนในเนื้อเรื่องภาคนี้เอา
ก็มันก็ไม่ได้ยุ่งกับคนมากมายเนื้อเรื่องกำลัง พอดีพอดี
อืม
เข้าใจไหมพอดีพอดีแบบว่าไม่ได้ว่า ไปทางคนมาก
อืม
แล้วก็ไม่ได้ไปทางกับ สัตว์ประหลาดเยอะเออ
อืม
เราเลือกแบบแต่พอดีอ่ะเราเลือกแต่พอดี
อืมอืมอืมเข้าใจได้เลยว่าเพื่อน
อืม
ก็โอเคนะมึงพูดอย่างนี้มากูก็เข้าใจง่าย
ไม่ไม่อะไรมาก ไม่อะไรมากมายไงแบบพอดีแบบเออมันไม่ได้ว่าจะ ยังไงอะ อยากให้สื่อถึง สัตว์ประหลาดเยอะมันก็ไม่ใช่เออใช่ไหมล่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
อืมมันก็
เฮ้ยมึงพูดถูก
คนก็มีผสมปนเปนิดๆหน่อยๆ
เออ
อืม ก็จะประมาณนี้แหละ
เออกูก็จะเลื่อนวอลเปเปอร์หนีทำไมอะเออนั่นแหละ ก็โอเคสำหรับกูดูแล้วก็มันก็ ไม่ถือกับว่าดีแบบเวอร์อะแต่มันก็เออดูแล้วมันก็โอเคอะ ก็สนุกดี
อืม
ประมาณในประมาณที่ว่าเออดูแล้วมันหนังช่วงเนี้ยเนาะมันหาดูยาก หนังที่จะสนุกสนุกเข้ามาเนาะ สำหรับกูก็เออ
ใช่
กูรู้สึกว่าเออชอบไอเดียไอ้นี่ว่ะไอ้ก็อดซิลล่าเหล็กอะเท่ดีนะมึง มันเท่โคตรๆแล้วแบบ มึงดูดิพี่ก๊อตแม่งโหดร้ายขนาดไหนกระทืบคองซะแบบยับเยินอะ ไอ้ผู้กำกับนะเขาบอกไว้แล้วนะว่าเออ มันจะไม่มีการต่อสู้แบบที่ไม่มีผลแพ้ชนะมันจะมีผลแพ้ชนะขาดตัวเลยในหนังไปดูกันเอาเองเออพอหนังออกมากูดูแล้วเออว่ะชนะแม่งก็คือชนะจริงๆอ่ะชนะแบบ
อืม
<laughs> ต่อให้มึง
แต่เวลามันสู้
เออ อืม
สู้กันกับก็อดซิลล่าเหล็กกับก็อดซิลล่าตัวจริงอะ
อืม
เวลามันสู้กันน้อยเกินอืม แต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้คองนี่มันมาแต่ไหนแป๊บเดียวเออมันช่วยเขา
อืม
จบไม่ถึง5 นาที
ใช่
สรุป
<laughs> ใช่
กูก็งงๆเหมือนกันคืออะไรวะ มึงวิ่งมา
อ๋อม อืม
มึงวิ่งมาตั้งแต่ไกล
อืม
เพื่อเออมาเอา
มึงวิ่ง
ขวาน
อืม
อืม ขวานที่มีพลัง มหาศาลเพื่อจะไปสู้กับก็อดซิลล่า แต่มึงเอาขวานที่มีพลังไปสู้กับก็อดซิลล่าเหล็กอะไรยังไง
เออ เออ
เออก็ยังงงอยู่อืม ก็แปลกดีกัน อืม
เออ ก็แล้วแหละ
มันก็ยังว่าอะไรมันก็ทำให้มัน ยังไงอ่ะมันมีภาคต่ออะทำให้หนังมันมีภาคต่อเอาง่ายๆ
อืมใช่ใช่มันมีอะไรน่าติดตามใช่ไหมเพื่อน
อืม ใช่
อืม
ใช่
ก็ดีก็ดี
ประมาณนั้นแหละ
สำหรับกูกูก็สนุกดีเพื่อน
ก็ดีดีอยู่ แต่ก็ไม่รู้เนาะจุดจบว่ามันจะเอา คิงคองไปไว้ตรงไหนอะไรยังไง
อ๋อ
อืม
อันนี้ก็น่าสนเหตุผลเนี่ย
ใช่ไหมล่ะก็อดซิลล่ามันก็ลงน้ำของมันไป
ใช่
เออ แต่คิงคองเนี่ยมันจะเอาไปไว้ไหนอ่ะเออหรือมันจะเอากลับไปไว้เกาะเดิมหรือเปล่า หรืออะไรยังไงหรือมันจะไปกลับไปไว้ที่เดิมที่ว่ามันไป
อืม
เอาขวานนั่น
อ๋อ อ๋อ
เออ
อ๋อเอ้ยในเนื้อเรื่องมัน
เออยังเดาไม่ถูก
เฮ้ยแต่ว่าในหนังตอนจบมันก็บอกอยู่นะว่าเออมันกลับไปที่นั่นแหละ กลับไปอยู่ที่นั่นแหละ
อืม
เออแล้วคนก็สามารถเข้าออกในไอ้ Mirror World อะไร Mirror Earth อะไรของมันสักอย่างอะ Hollow Earth เออเรียกถูกสักที มันเรียกพื้นที่นั้นว่า
มันเป็นสถาน
Hollow Earth ใช่ไหม ไอ้พื้นที่
มันเป็นสถานที่วิจัยของเขาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็น
สถานที่
ไม่ใช่เพื่อนมิไอ Hollow Earth นี่คือโลกใต้พิภพอีกโลกหนึ่งที่แบ่งชั้นกับเราอยู่อ่ะ เป็นพื้นที่ที่
อ๋อ
ไอแรงสนามแม่เหล็กมันแรงโน้มถ่วงผกผัน ฉับพลัน
อืม
ในตลอดเวลาเออนั่นแหละ กูตลกตรงที่มึงเล่าว่าเออเฮ้ย มึงเดินทางไปตั้งไกลเพื่อเอาขวานมาปราบไอ้ก๊อตนั่นเนี่ย ที่ไหนได้
อืม
โดนกระทืบเกือบตายเอออุ๊ยขอโทษนะครับ
มัน
เพื่อนๆที่ฟังอยู่ผม spoil เนื้อหาสำคัญ <laughs> แต่ช้าไปแล้วล่ะ
ก็เกือบตายแหละมันก็เกือบตายนั่นแหละถ้า
อืม
ไอ้นั่นไม่ช่วยเอายานไปชุบชีวิตมันปั๊มหัวใจมันขึ้นมาน่ะ
ใช่ใช่
อืม
เฮ้ยมันเหมือนภาคสองเลยนี่ว่า
น่าจะปล่อยตายทิ้งเลยครับ
เออ
อืม
เหมือนภาคสองตรงที่กูเล่าว่าเออไอหยิบรีโมทอะ เอารีโมทขว้างทิ้งแล้วก็เดินไปเปิดทีวีอะเออนั่นแหละ
อืม <laughs>
นั่นแหละคล้ายๆกันเลยว่ะเนี่ยมันก็อย่างนี้แหละเออ
นั่นแหละ อืม
ก็มีประมาณนั้นแหละแล้วก็ อ้าย อะไรวะเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
ไม่ OBS กู disconnect เฉยเลย กูงงว่ะสงสัยเน็ตกูแม่งจะกาก เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนหมุนติ้ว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 เลยตอนเนี้ย <laughs> เย่แล้ว
จบ
ยังไม่จบยังไม่จบได้ตั้งเยอะแล้วยังไม่จบยังไม่จบ
จบเกม
ฉันไม่ยอมให้มันจบหรอกนะ ประมาณนั้นแหละเพื่อน แล้วคราวหน้าเราจะไปหาหนังอะไรดูวะเนี่ย
โอ้โหมันจะไปหาอะไรตอนไหนได้
โอ้โควิดก็มาละ
เป็นโควิดอย่างนี้โรงหนัง
เออว่ะ
โรงหนังก็ปิดที่ไหนเขาก็ปิด
เออ
<sighs>
เฮ้ย
เหนื่อยใจ
ฉันลืมคิดไปเลยอะ โถ่เอ้ย อย่างนี้จะไปไหนได้เนี่ย มันก็ไปไหนไม่ได้ตัวจะเป็นจังซี่ก็ แย่เลยเพื่อน
อยู่บ้านนอนอยู่บ้าน
โธ่
นอน
นอนตีฮัมอยู่บ้าน
นอนอยู่บ้านทำการ
เออ
ทำงาน
เอ้ยว่ากูเปล่าวะ
กูหมายถึงกูทำการทำงานอืม
อี
สงกรานต์ ทำงาน
เมื่อต้นไลฟ์โดนขิงไปแล้วทีนึงมาอีกแล้ว
เออ
เออนั่นแหละเออยังไงไงมันก็ระวังตัวนะเพื่อน
อืม
เมื่อวานที่ไลฟ์ไปก็ เออเสียดายท่อนที่มึงไลฟ์กูในโทรศัพท์แม่งเสือกไม่ยอม มีเสียงก็นี่แหละฝากบอกเพื่อนๆอีกทีว่าเออช่วงนี้ กลับบ้านช่วงเทศกาล ทางที่ดีก็พยายาม หลีกเลี่ยง การสัมผัสโดยตรงก็แล้วกันนะครับ ส่วนใครที่
ไม่ได้ไม่ได้ มึงไม่ได้มึงมาเจอครอบครัวมึงก็ต้องเอออยู่กับครอบครัวมึงมาอยู่กับครอบครัวแล้วมึงไปอยู่กลางทุ่งนาไม่ใช่ ใครจะเรียกกลับบ้านเหรอถามกูอะ
เอ้ยใจเย็นเพื่อน
เออ เอาจริงไหมเออ
เออจริง
มาแล้วเออก็ต้องมา เลี้ยงสังสรรค์กับครอบครัวนู่นนี่นั่น
เออจริงของมึงก็ได้จริงก็ได้เพื่อน
อืม มานี่มานี่แล้วมึงไปกักตัว14 วันกว่ามึงจะไปเจอญาติพี่น้องอีกกว่ามึงจะได้กลับไปทำงานมึงก็ต้องกักตัว14
อืม
วัน
อืม
นู่นนี่นั่นอืม
อืม เอออะ
ทางที่ดีอะทำงานอ่ะดีที่สุด
เฮ้ย
ไม่ต้องไปไหน
มึงต้องบอกอย่างนี้ดิทางที่ดีใครเป็นสามีภรรยากันอนุโลมให้นะครับ
อืม อืมอืม มันก็ติดด้วยกันเหมือนเดิมนั่นเลยอ่ะ
เออเออไม่ว่าจะยังไงก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนาะมันยังไงมันก็ต้องติด
อืม อืม
ใช่ไหมล่ะ
นั่นดิ
เออมึงก็พยายามแล้วกันเพื่อนไปทำงานน่ะขึ้นรถมึงก็พยายามเอาไอ้พกถังออกซิเจนไปหายใจคนเดียวอะแบกไปด้วย
ใช่ อืม
<laughs> ขึ้นรถก็แบกถังไปด้วย
มาทำงานได้ก็ รอดตัวละ มาทำงานได้ก็รอดตัวแล้ว
ขึ้น อ๋อ
ขึ้นรถได้นั่นน่ะนอนอย่างเดียวมาทำงานได้ก็รอดตัวแล้ว
อ๋อ ขึ้น อืมอืมก็ดีก็ดีก็ดีแล้วคนในห้องในอะไรเดียวกันกับมึงอ่ะเออ
อืม
พยายามนะเพื่อนอย่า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 
ไงเรากู มันจะกระดกขวดแอลกอฮอล์กูอยู่ลูกน้องกูนี่
กระดกเลยเหรอวะ
มันถาม
เฮ้ย
มันถามว่าขวดมันถามว่าขวดอะไรฟ้าฟ้ากูบอก เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ผมคิดว่าแต่ยาอะไรสักอย่างโอ้พวกมึงนี่เนาะ
ไอ้ บ้าเอ้ย
หมาเว้ยมึงก็เห็นฉลากมันอยู่นะ
โหดแท้
อืมแต่ละคนเนี่ยไว้ใจไม่ได้ลูกน้อง
โหดแท้ เออจริง
อืม
โหดเกิน นี่คิดจะไอ้นี่เลยเหรอ คิดจะกระดกเลยเหรอ
อ๋อมันก็คิดว่าแต่กูเอาอะไรมากินหรือเอาอะไรมาทำหรือเปล่าถามอยู่น้ำฟ้าฟ้านี่มันคืออะไรพี่
อืม
ถามกูตั้งแต่เมื่อวานแล้วคนนึงคนนึงก็มาถามใหม่อีกอืม
อ่า อ่า
หนักกว่าเก่าเลย
<laughs>
อืม
บ้าเอ้ย
เนี่ย เออ
คืนนี้ราตรีนี้อีกยาวไกลโอ้เที่ยงคืนแล้วเนี่ย พอหอมปากหอมคอก็พอมั้ง
เที่ยงคืนกูยังไม่ทัน
วันนี้
ประมาณนั้นแหละ
เฮ้ยแต่เป็นเรื่องงามยามดีนะเว้ยได้คุยได้ฮากันอยู่ใครไม่ฮาก็ช่างเราฮากันก็พอแล้วเพื่อนนี่
อืม เนี่ย
ยังไง
ใช่
ใครชอบก็ฝากกดไลค์ไม่ชอบก็กดไลค์ชอบก็กด Subscribe ไม่ชอบก็กด Subscribe ครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร เดี๋ยวมีหนังรื้อฟื้นให้คุยกันอีกเยอะแยะมีอีกหลายกิจกรรมที่เราเคยไปทำกันมาอีกเยอะแยะแล้วค่อยมาคุยกันต่อ
อืม คิด เนี่ยมันคิดว่ากูจะจำได้ไหม
เฮ้ยได้อยู่เฮ้ยวันนี้กู
อืม
มีโอกาสเดินทางไปต่างพื้นที่เว้ย โหรถติดจริงรถติดจริงๆเลยอะ รถติดจริงจังเลยล่ะ
ไม่ติดจริงจังได้ไงกูมาทำงาน ดีนะรถมันวิ่งเส้นตัดใหม่ถ้าไม่วิ่งเส้นตัดใหม่กูมาทำงานสายอีก
เฮ้ยทำไมมันยอมวะ
รถอย่างเยอะอยู่แถวบ้าน
ปกติมันไม่ยอมวิ่งเนี่ย
นะ โอ้ยมันมีแต่เส้นกูคันของกูคันเดียวนี่แหละมันวิ่งเส้นตัดใหม่นั่นน่ะ
เอา เอา
เพราะว่ามันเร็วเพราะว่ามัน
ทำไม
ก็มัน รับกูจุดสุดท้ายไง จุดสุดท้ายแล้วไม่ได้รับใครมันก็ต้องวิ่งเส้นตัดใหม่ดี
อืม หนู
เออ
พี่ก็โหดกว่าชาวบ้านเขาอีกแล้วอ่ะ
เนี่ยมาถึงโรงงานตั้งแต่4 โมงกว่า5 โมงอะปกติแม่งเข้างาน5 โมงครึ่ง5 โมง 40อย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
แม่งมาถึง4 โมง 50อย่างเงี้ย รูดบัตรแม่งเลย
อืม
เดี๋ยวหัวหน้าถามอีกทำไมรูดบัตรเร็วจังอีกกู สวยอีก
เอ้า
อืม
มึงรูดบัตรกี่โมง
4 โมง 55 50ก็มี
อ๋อ
อ่า
เฮ้ยรูดไวมากนะ
ก็รถมาถึงแล้วกูกลัวก็กูกลัวก็กูกลัวกูลืมกูก็ต้องรูดก่อน
เออ
เออ
มีปัญหาอะไรทำไมมึงไม่ถามงี้เลยแล้วเธอจะมีปัญหาอะไรกับฉันหรือเปล่าเทเลซ่านี่
เนี่ยไม่กล้าดอก
เธอ นี่
วันนั้นกูยืนกินมะม่วงเอ้ยกูกินยืนกินกล้วยยังไม่กล้าเลย
เอาจะมาคุย
ได้แค่มองตาปิบ แค่ได้แค่มองตาปิบปิบ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมกูรู้สึก บทสนทนาแปลกๆวะ
พี่พี่ พี่กินอะไรอ่ะ
อืม
กินไหมล่ะครับ กินด้วยกันไหมอืมได้แค่มองตาปิบปิบ ทำอะไรกูไม่ได้หรอกเนี่ย
อย่าขิงเหลือเกินโอ้ย ปวดหัวเว้ย
เขา เข้าไปฟังกูในนี่ซะได้ละกูโดนจัดอีสาเขา
หัวเว้ย โดนอะไรวะ
กูในนี่ซะได้ละกูโดนเผื่อมาเปิดก็ไปเจอนี่ ฟังกันนะเขาคุยอะไรกัน
อะไร อืม
แจ็คพอต อืม รู้ว่ากูพูดใส่สวยอีก อืม
ในไหนในทึวิตเนี่ยนะ
ม งจะ เออ
โอ้ยหมอไม่เล่นทวิตหรอกวะ
อ่าไม่รู้ดิเด็กนอกเด็กนอกมันเล่นทุกอย่าง
เออมันไม่เขาไม่รู้จักช่องกูหรอกช่องกูมัน
อืม
no name มึงดูดิคนดูเดี๋ยวตรงลูกศรกูชี้ดูแค่คนเดียวเลยช่องกูมัน no name เขาไม่ดูหรอกมึงเชื่อกูดิ
ใช่ไหม
เออเดี๋ยวแต่ถ้าเมื่อไหร่ดังแล้วก็ไม่แน่เคลียร์กันเอาเอง เฮ้ย
เนี่ยแหละประเด็น
ดี <laughs> ดีไม่ดีถึงตอนนั้นอาจเป็นแฟนกันแล้วก็ได้นี่ ให้อภัยเสมอ
เนี่ย โอ้
<laughs> ให้อภัยเสมอ
ฝันฝันฝัน
เฮ้ยมีฝันหรอก
มึงตื่นได้แล้วมึงตื่นได้แล้ว
อีพูดไป
ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกกูง่ายๆแล้ว
ฮะ
อืม
ไอ้หมอนี่มันขิงจริงเว้ย ขิงจริงจังอีกแล้ว อ๋อปวดใจจัง อ่ะแล้ว
เอา
คืนนี้โอเคไหมเนี่ยเพื่อนหรือว่า พอละ ไม่มีอะไร
เอาละว่า
ไม่มีอะไรแล้ว
นอกรอบนอกรอบทับไป นอกหลังไม้ทับไป
อ๋อ อ่ะได้ได้ได้ไม่มีปัญหาสำหรับเพื่อนสำหรับเพื่อนไม่เคยมีปัญหาอยู่ละ
หลังหลังไม้ หลังไม้วันหลังนะวันนี้กูจะทำ Data
เออได้ได้ไม่มีปัญหา
ที่ทำงานกูแล้ว
<laughs> ได้ได้ไม่มีปัญหา
อืม
ยังไงวันนี้
โอเค
เอ็นคงฝากลาเพื่อนๆหน่อยเพื่อน
เอา
เผื่อใครเข้ามาดู
ลาดิ
อ๋อได้ได้กูก็ได้เออ
คุย คุยคุยไม่เก่งนะ
อ่าขอบคุณนะครับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอสรุปเนื้อเรื่อง หนังก๊อตจักรพันธ์ อาบ
นี่ไง
ปักธงชัยอะไรสักอย่างนี่แหละเออ เอาไว้สามภาคสั้นๆสั้นถึงสั้นที่สุดครับ
อืม
<laughs> สั้นจนเรียกได้ว่า มีแค่เนื้อเรื่องเท่านั้นแหละที่เอามาคุยกันนอกนั้นตัดทิ้งไปหมดเลยตัวละครอะไรตัดทิ้งให้มันหมดเลย ก็มีอยู่แค่นั้นแหละครับ โดยรวมหนังสนุกดีครับอ๋อวันนี้ครับรบกวนเพื่อนๆที่เข้ามาฟังมากแล้ว ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาฟังนะครับ ฝันดีกันนะครับผู้คน เอ็นคงฝันดีเพื่อนๆหน่อยเร็ว
โอเคครับฝันดีครับ
โอเคปิดไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับ